Duel แบงค์ร้อยสิบใบเหลือเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นโจทย์ของเราในวันนี้นะครับคือจังหวัดในภาคอีสานน้องสองคนมีเงินอยู่ในมือ หนึ่งพัน บาทพยายามรักษาแบงค์ร้อยของน้องไว้ให้ได้นะครับอ่ะงั้นพี่เริ่มก่อนนะนครราชสีมา
สุรินทร์
บุรีรัมย์
หนองคาย
หนองบัวลำพูอืม
นครราชสีมา
เฮ้ยสามเอาปรับอาทำโทษพี่ไม่ใจดีหรอกนะบอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ตาพี่เลยอ่ะสกลนคร
ขอนแก่น
อุดรธานี
อุบลราชธานี
ยโสธร เออ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อยู่ภาคเหนือ เอา
เฮ้ย
ขอขอปรับนะครับปรับนะ
ไม่เหลือตังค์แล้วทั้งนั้นอ่ะ
ตาพี่ศรีสะเกษมามามา
บึงกาฬค่ะ
นครพนม
มุกดาหาร
มหาสารคามบอกไว้ก่อนนะพี่เคยท่องจังหวัดทั่วประเทศนะ
เลย
เริ่มตันๆแล้วทุกคนสระแก้วปะสระแก้ว
ไม่อยู่ค่ะสระแก้วไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่เหรอเอาโดนปรับอ่ะน้องดึงไปเลย
อ้าวขอบคุณนะคะ ร้อยเอ็ด
เฮ้ย
ไม่ฉลาดจังเลยอ่ะเพื่อน
สุรินทร์
สุรินทร์ไม่ใช่ค่ะซ้ำอ่ะพี่
เอ้าโห
สระบุรีค่ะ
สระบุรีอยู่ภาคกลางด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> ขอปรับมาตาพี่
สองหนึ่ง
อายอมอาผ่านตาน้องน้องคิดยังคิดออกอยู่ป่ะ
ชัยภูมิค่ะขอบคุณค่ะ
จังหวัดสุดท้ายยอมยอมขอผ่านเลย
ยอมไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ชัยนาทค่ะ
ภาคกลางค่ะเอาโดนปรับเลย
คิดไม่ออกแล้วอะค่ะ
อ่ะโอเคใครรู้ว่าเหลือจังหวัดอะไรพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ